ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม และก็การวิเคราะห์โมเดลฝน ก็อาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผมสำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก คือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ยังอยู่ในบริเวณเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางภาคใต้ โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดทางทะเลของอ่าวไทยนะครับ ที่คาดกันว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับผม เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราครับพ่อแม่พี่น้อง ประจำวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ เป็นการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า พบว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย กับมีลมแรง สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภู มีอากาศเย็นถึงหนาวขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลงรวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและมีลมแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทะเลอันดามันนั้นมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม และก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงวันที่ 12-16 ธันวาคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงอีกทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง กับมีลมแรงในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ ในช่วงวันที่ 13-15 ธันวาคมนี้นะครับผมซึ่งจะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมฝุ่นละออง และหมอกควันที่ลดลง แต่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงปานกลางเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นและมีการระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภู มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-15 12-16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อน ลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลาง พบว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม แล้วเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม โดยทางฝั่งอันดามันคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วน และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาวิเคราะห์และติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝน จาก windy.com กันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โมเดลฝนนั้นพบว่าประเทศไทยเราตอนบนคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งภาคตะวันออกจะไม่มีกลุ่มเมฆฝนตลอดช่วงนะครับผมตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝน สำหรับประเทศไทยเราจะอยู่ทางภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันโดยทางภาคใต้ในช่วงเวลา 20 นาฬิกา มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดสงขลานะครับผม และก็มีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่น ในบริเวณจังหวัด ปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมโดยนราธิวาสในช่วงเวลา 20 นาฬิกา คาดกันว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยกระจายตัวเกือบทั่วทุกจังหวัดนะครับผมแต่ค่อนข้างเบาบางนะครับแต่ที่ค่อนข้างหนาแน่นก็อยู่แถวจังหวัดสตูล นะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลา 20 นาฬิกา ส่วนสปป.ลาวนั้น ก็คาดว่าตลอดช่วงตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้คาดกันว่าจะไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยส่วนใหญ่จะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆอยู่ทาง ลาวตอนเหนือที่ติดกับชายแดนติดกับประเทศจีนและก็ประเทศเมียนมานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงต่อไปครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ 21 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนหรือ ในเวลาเที่ยงคืนรอยต่อของวันที่ 10 ธันวาคม ก็พบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนลดน้อยลงนะครับผม โดยช่วง ตั้งแต่ 21 ถึงเที่ยงคืนเป็นต้นมามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับผมสำหรับฝั่งอ่าวไทย โดยกลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่นและค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนตกหนักนั้นเป็นสีแดง อยู่ที่บริเวณจังหวัดปัตตานีกับจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนสีแดงเข้าปกคลุมอยู่นะครับคาดกันว่าจะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนจังหวัดอื่นๆอย่างเช่นสงขลายะลาและ นครศรีธรรมราชนั้นเป็นกลุ่มเมฆฝนเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็จะหนักอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับผมส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นในช่วงเวลาตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึงช่วงเที่ยงคืนรอยต่อวันที่ 10 นั้นทางอันดามันมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดครับผม โดยในช่วงเที่ยงคืนจะพบว่า อ่าวไทยตอนบนนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนจะอยู่ทางอ่าวไทยตอนล่างและก็ส่วนใหญ่ก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลาง นั้นจะดูต่ำลงไป อยู่แถวทางประเทศมาเลเซียเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง โดยกลุ่มเมฆฝนลักษณะ คล้ายกับช่วงเที่ยงคืน คือเบาบางในบริเวณช่วง นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดสงขลานะครับผมแล้วก็ค่อนข้างหนัก ถึงหนักมากนั้นจะอยู่แถวทางจังหวัดใต้ทางตอนใต้ของจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับผม โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาบริเวณจังหวัด3ชายแดนภาคใต้จะปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักนะครับผมเป็นสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คาดว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ สำหรับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเวลาตั้งแต่ 21 นาฬิกาเป็นต้นมาครับผม จนถึงประมาณ5 โมงเช้าของวันที่ 10 ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนสีแดงเข้าปกคลุมอยู่นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลา ในช่วงนี้ในช่วง5 โมงเช้า จะเป็นกลุ่มเมฆฝนสีแดงปกคลุมอยู่นะครับผม ส่วนจังหวัดทางอันดามันนั้นก็อยู่แถวจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับผมในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงตี 2จนถึง5 โมงเช้าครับผมและก็จังหวัดภาคอื่นๆนั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ตอนบนก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน ฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดกระบี่ภูเก็ตก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5เป็นต้นมานะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝน นั้นจะอยู่ทางใต้ไหลลงไปอยู่แถวทางประเทศมาเลเซียนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนปานกลางนะครับผม โดยอ่าวไทยตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนทยอยเข้ามาปกคลุมอยู่เรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ 10 เลยครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า นั้นประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเบาบางนะครับผมอยู่ทางภาคใต้นะครับเข้าปกคลุมอยู่ โดยมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางเข้าปกคลุมอยู่นะครับช่วงนี้ กลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักนั้นได้ เคลื่อนตัวไปจากประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าสู่ประเทศมาเลเซียโดยกลุ่มเมฆฝนเบาบางก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลาและนราธิวาสนั้นจะค่อนข้างเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนจังหวัดทางอ่าวทางอันดามันนั้นก็ อยู่ในบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับผม ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับช่วงนี้ในช่วง8โมงเช้าถึง9โมงเช้าครับผม แต่ก็ที่น่าสังเกตก็คือว่าทางอ่าวไทยตอนล่างนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลา9โมงเช้านะครับผมเข้าปกคลุมส่วนอ่าวไทยตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วง 11-12 นาฬิกา ของวันที่ 10 ก็พบว่าประเทศไทย
ของเรานั้นเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือเล็กๆน้อยๆนะครับผม น่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับกระจายตัวอยู่ทางภาคเหนือตอนบนแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวก็เช่นกันกระจายอยู่ทางตอนเหนือติดกับชายแดนของเมียนมาและประเทศจีนนะครับส่วนอื่นๆไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนเริ่มเข้าปกคลุมและกระจายตัวเข้าปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัด เริ่มแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องทั่วทั้งจังหวัดเลยนะครับผม และก็ทางฝั่งอันดามันก็ทั่วทั้งจังหวัดเหมือนกันครับในช่วงเวลา 11-12 นาฬิกา ตั้งแต่จังหวัด ระนองจนถึงจังหวัดสตูลแต่โดยภาพรวมตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดตรังจะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมเช่นเดียวกับทางอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัด นครศรีธรรมราชก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นจะอยู่แถวจังหวัดสงขลาพัทลุง ยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับและก็จังหวัดสตูลครับผม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังอยู่ในกลุ่มที่อยู่ในลักษณะค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่หนาแน่นมาตลอดเลยนะครับผมตั้งแต่ตอนเช้ามาแล้ว ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง แถว3จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม เนื่องจากว่าตอนเช้าตรู่ของ วันที่10นั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนักถึงหนักมากเข้าปกคลุม3จังหวัดชายแดนภาคใต้คาดกันว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับพ่อแม่พี่น้องและต่อมาในช่วงตอนเช้าภาคเช้าก็มีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเข้าปกคลุมอยู่นะครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงนี้อ่าวไทย ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนและอ่าวไทยตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแล้วนะครับผมในช่วงเวลา 12 นาฬิกาเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงต่อไปครับคือในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาซึ่งช่วงนี้ทางภาคเหนือก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆอยู่คาดกันว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากกว่าครับผม ก็อยู่ในบริเวณเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่แถว จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายครับผมภาคเหนือตอนล่างไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับช่วงนี้และก็ภาคกลางของประเทศไทยเราก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และก็ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 14 15 16 นาฬิกาโดยกลุ่มเมฆฝน ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาจะมี โดยในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกามีประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะอยู่ ในบริเวณจังหวัดชุมพรจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ในช่วงนี้จะเป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม สำหรับฝั่งอ่าวไทย และก็ทางฝั่งอันดามันนั้น แถวบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูล สำหรับทางฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางเข้าปกคลุมอยู่แถวจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังนะครับผม ส่วนจังหวัดสตูลนั้นค่อนข้างจะเป็นกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นนะครับ ไม่ถึงปานกลางครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลา 18-19 นาฬิกาประเทศไทย ของเราที่อยู่ทางภาคใต้ที่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่นั้นนะครับผมก็ค่อนข้างเบาบางลงแล้วนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส และก็ทางฝั่งอันดามันก็จะเริ่มตั้งแต่ปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดเลยสำหรับฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองจนไปถึงจังหวัดสตูลนะครับผม แต่ที่ค่อนข้างหนาแน่นจะอยู่แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลาบางส่วนนะครับ แล้วก็ทางอันดามันก็อยู่แถวจังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรังนะครับพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างหนาแน่นนะครับผม ในเวลา 18-19 นาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในช่วงนี้อ่าวไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผม ในช่วงเวลา 19 นาฬิกา เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 21 นาฬิกา 21 22 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมนะครับ ทั่วทุกภูมิภาคครับผม แต่จะมีอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่ตามแนวชายฝั่ง แถวทางฝั่งอันดามันนะครับ แถวภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล ส่วนใหญ่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งลักษณะเบาบางครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝน สปป.ลาวในช่วงนี้คือช่วง 21-22 นาฬิกาก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 10 รอยต่อวันที่ 11 เลยครับผม โดยพบว่าในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 10 รอยต่อวันที่ 11 ประเทศไทย ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผม ทั่วทุกภูมิภาค ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง และอ่าวไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมด้วยนะครับในช่วงนี้ในช่วงเที่ยงคืนรอยต่อวันที่ 10 ช่วงเที่ยงคืนวันที่ 10 รอยต่อวันที่ 11 นะครับผม ส่วนทางฝั่งอันดามันก็เช่นกัน ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสปป.ลาวในช่วงเที่ยงคืน ของวันที่ 10 รอยต่อวันที่ 11 ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้นก็ขอจบไว้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 10 รอยต่อวันที่ 11 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้จากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมเป็นแบบสรุปนะครับพ่อแม่พี่น้อง แบบสรุปย่อมา นะครับสำหรับทางภาคเหนือคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยอุณหภูมิยอดดอยจะอยู่ที่ประมาณ 8-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยบนยอดภูมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 12-16 องศาเซลเซียสนะครับผม สำหรับทางภาคกลางนั้นคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ภาคตะวันออกคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดกันว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วนอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนัก บางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมในช่วง 18 สำหรับประเทศไทยในช่วงตอน กล่าวโดยสรุปก็คือว่าประเทศไทยเรามีฝนตกส่วนใหญ่ก็อยู่ทางภาคใต้นะครับแล้วก็เป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงจังหวัดนราธิวาส ส่วนทางอันดามันก็จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับโดยส่วนใหญ่ ก็จะตกอยู่ในช่วงโดยส่วน ใหญ่ทางฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะตกอยู่ในช่วงประมาณที่มีฝนชุกอยู่ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณตี 2นะครับผมจนถึงตี 5นะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้าง โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักถึงหนักมากด้วยนะครับผม ส่วนในตอนกลางวันนั้น ของวันที่ 10 นั้นช่วงตอนกลางวัน ก็จะพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนชุกอยู่ฝนตกชุกอยู่ ในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนถึงประมาณ 16-17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 17 นาฬิกานะครับที่มีฝนกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นและตกชุกคาดว่าจะตกชุกโดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส และก็ทางฝั่งอันดามันก็ปกคลุมไปทั่วทุกจังหวัดแต่ส่วนใหญ่ทางฝั่งอันดามันจะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม